กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมพลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิชสมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาตอภิปรายรายงานพิจารณาศึกษาเรื่องการส่งเสริมโครงการ โรงไฟฟ้าชุมชนจากพลังงานทางเลือก ของคณะกรรมาธิการการพลังงานวุฒิสภา ก่อนอื่นก็ขอ อนุญาตเรียนผ่านท่านประธาน ไปยังคณะกรรมาธิการว่าการศึกษาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ มีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ เป็นเรื่องที่ ร้อนๆอยู่ใน ขณะนี้ มีการดำเนินการในเรื่องนี้มา สองสาม ปี ตั้งแต่ก่อนเปลี่ยนรัฐมนตรีพลังงานมาจนถึงรัฐมนตรีพลังงานท่านปัจจุบัน มีการ ปรับเปลี่ยนทั้งจำนวน เมกะวัตต์ที่จะนำมาเพื่อเป็นโครงการ โรงไฟฟ้าชุมชน จากพลังงานทางเลือกเพื่อฐานราก มาจนปัจจุบันนี้โครงการได้เป็นโครงการนำร่องนะฮะที่เรียกว่าการนำร่อง อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเมกะวัตต์ได้เปิดประมูล ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา แล้วก็มีการเลื่อนการพิจารณาและการประกาศมาหลายครั้ง โดยอ้างว่า มีโควิดเลยมีปัญหา ในการที่จะ ตรวจสอบข้อมูลต่างๆก็มีกำหนดที่จะประกาศ ผลในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ สำหรับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์แรก ผลการศึกษาที่กรรมาธิการได้รายงานเนี่ยผมคิดว่า ให้ข้อมูลถึงปัญหาและจุดอ่อนของโครงการนี้หลายประการ สมควรที่กระทรวงพลังงานและคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ ควรจะรับไปพิจารณา ในการดำเนินการซึ่งก็ยังไม่สายจนเกินไป เพราะอยู่ในการของการพิจารณาทางด้านเทคนิคและทางด้านราคา มันข้อสังเกต สี่ห้า ประการที่ ท่านพลเอกสราวุธชรอยู่ขออนุญาต เอ่ยนามท่านได้กล่าวถึง ได้หยิบยกขึ้นมาเนี่ยมีความสำคัญนะ ทั้งในประเด็นของผลประโยชน์ของชุมชนเองที่ควรจะได้รับ ว่าทำไมให้แค่ร้อยละสิบ ผมเคยดูงานในต่างประเทศหลาย หลายประเทศ ที่เขาทำโรงไฟฟ้าเพื่อชุมชนเนี่ย ให้ชุมชนหุ้นกันทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็ลงขันกันแล้วก็หาจ้างออเปอเรเตอร์มาดำเนินการ อาจจะเป็น โดยการใช้กังหันลมหรือโดยชีวมวลชีว แก๊สชีวภาพก็แล้วแต่แล้วก็ใช้อยู่ในชุมชนนั้นเป็นต้นนะฮะ มันในโครงการนี้ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นข้อสังเกตที่มีความสำคัญ อย่างเช่นในเรื่องของ เชื้อเพลิงนะฮะจาก contract farming ว่าควรจะมีความชัดเจนในการกำหนด ที โอ อาร์ ในเรื่องนี้ ผลประโยชน์ที่แบ่งให้กับชุมชน เดิม กระทรวงพลังงานคาดว่าจะเป็น ผู้ประกอบการรายย่อยที่มายื่น เสนอโครงการเพราะมันแค่สามเมกะวัตต์หกเมกะวัตต์เอง แต่ในความเป็นจริงแล้วขณะนี้บริษัทที่ยื่นเนี่ยเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศเท่านั้น แล้วทุกคนก็ออกข่าวว่าตัวเองจะได้ ทำให้หุ้นในตลาดเพิ่มสูงขึ้นร้อยละสิบร้อยละยี่สิบ ก็โดยความวาดหวังว่าจะได้รับ โครงการจาก การประกาศในเดือนสิงหาคมนี้ มันก็จึงฝากทางกระทรวงพลังงานและกกพ.ว่า ให้พิจารณาอย่างรอบคอบ ตอบคำถามได้ ว่าทำไมถึงให้บริษัทนั้นบริษัทนี้ แทนที่จะให้บริษัทเล็กๆที่เขาทำมาหากินหรือตั้งก่อร่างสร้างตัวขึ้นมา แต่กลายเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ทั้งหลาย ที่อยู่ในตลาดเป็นผู้เสนอการประมูล และเชื่อว่าส่วนใหญ่บริษัทพวกนี้จะได้รับ สัญญาในการประกอบ ธุรกิจโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อฐานรากซึ่งมีขนาดแค่สามเมกะวัตต์หกเมกะวัตต์เอง ก็จึงฝากเป็นข้อสังเกตว่า จะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ไม่ให้เกิดปัญหาในเรื่องของ การตัดสินที่ลำเอียงหรือที่เข้าข้างเข้าข้างบริษัทหนึ่งบริษัทใด ในการที่ประกาศผลในปลายเดือนสิงหานี้ แล้วก็ฝากให้นำข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการเนี่ย ไปพิจารณาสำหรับโครงการที่เหลืออยู่ เพราะยังมีอีกทั้งหมดอย่างน้อยก็หกร้อยเมกะวัตต์ที่ตั้งเป้าไว้ใน สามสี่ ปีข้างหน้าอันนี้เป็นเพียงเพียงเพียงโครงการนำร่อง หนึ่งร้อยห้าสิบเมกะวัตต์ ก็ขอชื่นชมนะครับผลการศึกษาแล้วก็หวังว่าการศึกษานี้จะนำไปสู่ การทำให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินโครงการ ในเฟสต่อไปของกระทรวงพลังงานขอขอบพระคุณครับ